วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ ห้าร้อย บาทสูงสุดนะครับใช้เวลา ห้า วันทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet สูงสุดครั้งละ ห้าร้อย บาทต่อวันนะครับใช้เวลา ห้า วันในการทำเงินใครสนใจที่จะรับเงินฟรี TrueMoney Wallet หรือว่าทำเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะสอนแบบละเอียดและก็เข้าใจง่ายที่สุดนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ครั้งละ ห้าร้อย บาท แล้วก็วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการทำเงิน ห้าร้อย บาทจากแอปนี้นะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Step Go ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับแอปนี้เนี่ยผมได้ถอนเงินล่าสุดไปนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ลงรีวิวไปนะครับจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทเดี๋ยวผมจะสอนว่าใช้เวลากี่วันในการทำเงินแล้วก็ทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเยอะที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะดาวน์โหลดได้ฟรีแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับพิมพ์ชื่อค้นหาได้เลยในส่วนของ Google Play Store พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ค้นหาตามชื่อด้านซ้ายมือ Step Go เขียนแบบนี้นะครับถ้าเราเจอรูปเหมือนกันตามนี้กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Step Go ขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ Step Go นะครับข้อมูลต่างๆผมใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะต่อมานะครับก็เข้ามาในตัวแอปนะครับพอเราเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยเมนูทุกเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยเมนูด้านล่างมีสามเมนูมีหน้าหลักรายงานและก็ของฉันให้เรามากดที่เมนูของฉันเลยนะครับในหน้านี้เนี่ยมันจะมีการรับคะแนนเริ่มต้น สามพัน คะแนนหรือว่า ห้าพัน นะครับกดเข้าไปตรงนี้คำว่ากรอกรหัสเชิญพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้จะมีการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับรับ ห้าพัน เหรียญทองถ้าเรามี ไอ ดี ของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถดูรหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้นะครับผมจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยผมไม่ได้บังคับนะสอง สี่ ห้า สอง แปด สี่ฝากไว้ด้วยนะครับกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้นะย้ำว่าไม่กรอกก็ได้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูหน้าหลักนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่เสียเงินไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการทำเงินของแอปนี้นะครับผมหนึ่งเลยคือการเดินออกกำลังกายคือ เป็นของแอปเลยนะครับ ก็คือ Step Go ในการเดินออกกำลังกาย คือถ้าเราเดินมากก็ยิ่งได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่เดินล่ะเขย่ามือถือได้ไหมเขย่าได้ อันนี้ผมนั่งอยู่กับที่สังเกตที่หน้าจอหลักนะครับ มันก็จะขึ้นตัวเลขนะครับที่เป็นเลขศูนย์อยู่นะ ขึ้นมาที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วนะ อันนี้ผมนั่งอยู่กับที่เลยไม่ได้ไปไหนนะครับ เราจะเดินออกกำลังกายได้นะครับผมหรือว่าใครที่ทำงานประจำนะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเนี่ยก็ดาวน์โหลดแอปนี้ติดเครื่องไว้นะครับ แค่ Android เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงไว้นะครับ มันก็จะทำการเพิ่มจำนวนก้าวตรงนี้ พอมันขึ้นจำนวนก้าวแล้วเนี่ยเราสามารถกดแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับทำได้ทุกวิธีนะครับผมต่อมานะครับผมจะสอนวิธีการทำคะแนนนะครับทำอย่างไรถึงจะได้เงินเร็วที่สุด เดี๋ยวผมให้ดูประวัติการถอนเงินก่อนว่า ก่อนหน้านี้ผมถอนเงินไปวันที่เท่าไหร่นะครับผมถอนเงินไปวันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า สองพันยี่สิบสาม จำนวน ห้าร้อย TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนนอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เอ็ม เกือบ หก ล้านคะแนนแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการแลกเงินอีก ห้าร้อย บาทได้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผ่านมา สี่ วัน ถ้า ห้า วันเนี่ยก็น่าจะถอนเงินได้ ห้าร้อย บาทนะครับผมเพราะว่าการถอนเงิน ห้าร้อย บาทคุณจะต้องมีคะแนนเหรียญทอง หก ล้านคะแนน แล้วก็ หกร้อย เพชร ตรงนี้ก็เป็นวันที่ สี่ นะครับอีก หนึ่ง วันก็น่าจะทำการถอนเงินได้แล้วนะครับห้าวันทำห้าร้อย บาททำอย่างไรนะครับคือการทำเงินเนี่ยการเล่นแอปปกตินะครับมันก็ได้รับคะแนนอยู่แล้วเป็นปกตินะครับแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่เราจะทำเงิน ห้า วันให้ได้ ห้าร้อย บาทนะครับถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลย ไม่แนะนำเพื่อนเลย ห้า วันคุณไม่มีทางนะครับทำเงินได้ ห้าร้อย บาทแน่นอน ช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดนะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆบอกเฮ้ยผมไม่ค่อยถนัดในการเชิญเพื่อนเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าช่องทางการเชิญเพื่อนเนี่ยมันได้รับคะแนน หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองต่อ หนึ่ง คน ถ้าคุณเชิญเพื่อนได้ สิบ คนก็คือหนึ่งล้านแปดแสนถ้าคุณเชิญเพื่อนได้ หนึ่งร้อย คนก็คือเอ่อสิบล้านหรือเปล่านะครับผมก็ลองคำนวณดูเนาะถ้าเราเชิญเพื่อนได้มากขึ้น มันก็มีรายได้มากขึ้นต่อวันนะครับถามว่าไม่เชิญเพื่อนมันถอนเงินได้ไหมถอนเงินได้นะครับแต่จะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ทำง่ายทำได้เร็วนะครับคำว่าทำง่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบในการเชิญเพื่อนเลยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ลองไปเชิญเพื่อนดู ช่องทางในการเชิญเชิญอย่างไรโพสต์อย่างไรนะครับหนึ่งเลยคือ Facebook สอง Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโพสต์ได้ บางคนก็อาจนี่ผมไม่มีคำพูดนะครับในการพูดในการโพสต์ผมไม่ค่อยมีเทคนิคอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้กดเชิญทันทีนะครับพอเรากดเชิญปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้อความขึ้นให้เราเห็นไหมแนะนำแอปทำเงินนะครับด้วยการเดินแค่ติดตั้งก็สามารถรับเหรียญทองได้เดินทุกวันก็ทำเงินได้ถอนเงินสดได้ทุกวันมาสร้างรายได้กับเราเถอะนี่มันก็จะขึ้นลิงก์เป็นลิงก์ของเราเป็นรหัสโค้ดของเรา เราสามารถเอาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์พร้อมกับรูปภาพในแอปอ่ารูปภาพในแอปมีนะครับนี่เลยเราแคปภาพหน้าจอปั๊บนะครับแคปภาพหน้าจอปุ๊บมันก็มีรูปเราก็นำรูปไปโพสต์ในหน้า Facebook ส่วนตัวของเราพอเราแคปหน้าจอหลักไม่พอเราก็มาแคปจอตรงการถอนเงินอันนี้คือยอดการถอนเงินเป็น TrueMoney Wallet นะครับมันเขียนคำว่า Wallet TrueMoney นะเห็นไหม TrueMoney Wallet ตรงนี้เราก็แคปภาพแล้วเราก็เอาไปโพสต์ลงในกลุ่มงานออนไลน์ใน Facebook หรือว่าโพสต์ในส่วนของ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับช่องทาง Facebook เนี่ยผมมีแฟนเพจนะครับเป็นงานฟรี ชาแนล แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือ Facebook Fanpage นะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับผมก็จะโพสต์ลงในแฟนเพจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอรูปภาพคลิปสั้นในส่วนของ Facebook Reel นะครับอันนี้ผมก็จะโพสต์เป็นแนวทางประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยอัดคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าไม่ค่อยทำคลิปวิดีโอในการแนะนำนะครับก็สามารถโพสต์รูปภาพได้บางคนอาจจะไม่เก่งในการพูดนะครับเราก็สามารถโพสต์เป็นรูปภาพแบบนี้แล้วก็เขียนข้อความแปะลิงก์แปะรหัสโค้ดลงได้นะครับอันนี้คือผมโพสต์รูปภาพในการถอนเงินครั้งก่อนนะครับแล้วผมก็เขียนข้อความประมาณนี้นะครับถ้าผมทำ YouTube เนี่ยผมก็จะแปะลิงก์วิธีการทำเงินไว้ให้แต่ถ้าเราไม่มีคลิป YouTube เราสามารถพิมพ์เป็นข้อความขั้นตอนวิธีการทำเงินได้ว่าขั้นตอนที่หนึ่งทำอย่างไรขั้นตอนที่หนึ่งดาวน์โหลดแอปนะแล้วก็แปะลิงก์ของเราลงไปดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับสองสมัครด้วยช่องทาง Facebook หรือว่าอีเมลสามกรอกรหัสโค้ดตรงนี้แล้วก็อธิบายขั้นตอนวิธีการทำเงินลงไปแค่นั้นนะครับในส่วนของการโพสต์แนะนำเพื่อนนะครับอ่าโอเคนะครับต่อมาก็ผมเลือกใช้เป็น Twitter นะครับในการโพสต์สำหรับ Twitter เนี่ยผมทำ YouTube ปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับการที่เราทำ YouTube เนี่ยมันมีปกคลิปใช่ไหมครับในการที่เราจะโพสต์คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับเราต้องทำปกคลิปด้วยซึ่งผมก็เอารูปภาพปกคลิปเนี่ยมาโพสต์ในส่วนของ Twitter อีกนะครับในส่วนของ Twitter เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ Facebook นะครับเพราะว่า Twitter เนี่ยมันจะต้องมีคนติดตามถึงจะเห็นโพสต์ของเราแต่ถ้าเราใส่ แฮชแท็ก นะครับคนก็จะเห็นโพสต์เรามากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็น Twitter ของผมที่ผมใช้ในการโพสต์นะเห็นไหมนี่ข้อความที่ผมโพสต์เขียนประมาณนี้เลยเพื่อนๆสามารถเอาข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ตามผมได้นะเขียนข้อความประมาณนี้ได้แปะลิงก์ดาวน์โหลดแปะรหัสโค้ดถ้ามีคลิปวิดีโอนะครับสามารถแชร์คลิปจากช่องของผมไปได้นะแชร์คลิปไปนะครับอย่าดูดคลิปไปลงเองนะครับแชร์คลิปไปนะแล้วก็ไปแปะวิธีการทำเงินประมาณนี้ได้นะอันนี้คือเทคนิคการโพสต์การแนะนำเพื่อนนะครับบางคนก็อาจจะพูดไม่เก่งแต่ใช้ในการโพสต์เอาโพสต์ทุกวันโพสต์วันละห้าโพสต์หกโพสต์หรือว่าโพสต์วันละสิบโพสต์ก็ได้หรือว่าโพสต์แค่หนึ่งโพสต์แล้วเราก็แชร์ออกไปตามช่องทางออนไลน์ต่างๆอย่างเช่นเราโพสต์ในแฟนเพจ Facebook ของเราแล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มงานออนไลน์ซึ่งกลุ่มงานออนไลน์เนี่ยมีเป็นร้อยกลุ่มเลยใน Facebook นะครับก็ลองไปโพสต์ดูอันนี้คือเทคนิคการโพสต์นะแล้วถ้าเราโพสต์ออกไปแล้วเนี่ยมีคนสนใจในการใช้งานในการสมัครเนี่ยเขาดาวน์โหลดแอปจากลิงก์ของเราไปแล้วนะครับเราจะได้รับคะแนนอย่างไรบ้างนะครับผมนี่เลยคำอธิบายในการโพสต์หรือว่าคำอธิบายในการแนะนำเพื่อนนะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อนะครับ เจ็ด ข้อนะ เป็น เจ็ด ข้อที่เราจะได้รับคะแนน หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนต่อ หนึ่ง คนสำหรับการเชิญเพื่อน ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปโพสต์ไปแนะนำต่อได้ ช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วแล้วก็เยอะที่สุดเนี่ยก็คือการเชิญเพื่อนนะทุกคน อันนี้ผมมาบอกเทคนิคในการโพสต์ในการแชร์ ใครจะทำตามก็ได้หรือว่าไม่ทำตามก็ได้ อันนี้ผมแค่มาแนะนำแนวทางแล้วก็เทคนิคในการทำเงิน อย่างเช่นที่ผมทำเนี่ยก็คือการโพสต์ในส่วนของคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะครับ แล้วก็ลงในแฟนเพจ แล้วก็เป็นการโพสต์รูปภาพใน Twitter นะครับ ถ้าเราทำสามช่องทางนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอว่าทำไม่เป็นอย่างโน้นอย่างนี้เขียนข้อความไม่เป็นพูดไม่เก่งนะครับ ก็ลองโพสต์รูปภาพนะครับ ตามที่ผมบอกก็คือแคปรูปจากแอปเลย แคปรูปจากแอปแล้วก็เอาไปโพสต์นะครับ เขียนข้อความขั้นตอนรายละเอียดวิธีการทำว่าทำอย่างไรถอนเงินอย่างไรถอนเงินเข้าช่องทางไหนหนึ่งเลยคือเราจะต้องเข้าใจในตัวแอปก่อนว่าแอปนี้เนี่ยมันใช้งานอย่างไร มันทำเงินอย่างไร มันถอนเงินอย่างไร คุณจะต้องเข้าใจในตัวแอปทุกแอปทุกงานก่อน ถึงเราจะไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ อันนี้คือช่องทางการทำเงินฟรีนะครับ แอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ก็ลองไปแนะนำดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูการใช้งานตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำภารกิจต่างๆ ปกติเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ดูตามคลิปที่หนึ่งได้นะ วันนี้ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ